สวัสดี เช้าวันที่ 8 เช้าวันเสาร์ที่ 8 6:25 น.ไม่มีหมอกครับ บรรยากาศตอนเช้า อากาศ 24 องศา เย็นสบาย หน้าห้องพักเวียงซอโฮมสเตย์ห้องที่ 1 นะ โอเคทุกคน 7:30 7:30 อาหารเช้า ข้าวต้มเมื่อกี้พี่เขาเอามาเสิร์ฟ เนี่ยดูดิข้าวต้ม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  โอ้เต็มเลยถ้วยให้ช้อนให้ เรียบร้อย เรามากินข้าวต้มกันดีกว่า เอาล่ะ กินข้าวต้มกับวิวแบบนี้ สุดยอดเลย อร่อยมากทุกคน ข้าวต้ม ไปทุกคน จุดนี้สุดยอดเลย ภูเขาสูงใหญ่ สวยมาก สถานีต่อไป ไปไหนกันติดตามต่อไป ลุย ลาก่อนเปียงซ้อ ไปแล้วครับ ตรงนี้นะครับ บ้านเวนเฮ้ยบอเวน บ้านเวนโอเคนาข้ามบันไดบ้านเวน แต่ว่านาเกี่ยวหมดแล้ว โอเคไปกันต่อครับทุกคน ลงมาจากเปียงซ้อแล้ว มุ่งหน้าสปัน ไป ทุกคน ฝนซิมๆด้วย มาดูวิว บนวัดสปัน นาข้าวเขาเกี่ยวหมดแล้วนะ หยุดเวลาคาเฟ่คนเพียบเลย
มีความงาม
สวยมากครับ หยุดเวลาคาเฟ่ทุกคนเห็นปะ คนเยอะมากเลย ผมเลยไม่แวะเข้าไปนะ นี่วิว ครับ สวยมาก ไปทุกคน และมาถ่ายแป๊บเดียว ฝนลงเม็ด โอ้ทางลงชันอยู่นะ โอ้วิวอลังการมากอะทุกคน สวยจริง ถ้ามาหน้าช่วงที่ นายังไม่เกี่ยวข้าวนะผมว่า จะสวยมาก ประมาณเดือนสิงหาคมนะมั้ง อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ภูเขาเขียว สวย โอ้โห ไป แล้วตรงนี้ก็ ถึง คาเฟ่แล้ว ถึงคาเฟ่แล้วทุกคน ที่คาเฟ่ หลงเขาคาเฟ่หน้านะครับ นี่บรรยากาศ สุดลำธาร ตอนนี้ฝนลงมา หนาเม็ดเลยครับ ทุกคน บ่ายโมงกว่าตอนนี้ ตอนนี้บ่าย 2:26แล้ว เพิ่งออกจากลงเขาคาเฟ่นะ ฝนตก ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวไปเติมน้ำมันที่บ่อเกลือก่อนนะ น้ำมันบ่อเกลือ ฝนตกหมอกลงทุกคน ครับ ของตัวดำ100ขอบคุณครับ ถนนลอยฟ้าดอยภูคา เริ่ม ไป ฝนเบาแล้ว ตอนนี้เรา เลี้ยวซ้ายตาม GPS ไป อำเภอปัวนะ มุ่งหน้าไปที่ ถนนลอยฟ้าดอยภูคา แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะตอนนี้ฝนก็เสียง ตกหนักมาก 39 นาทีนะ ถนนลอยฟ้า เฮ้ย ฝนตก โอ้ย โคตรสุดเลย เนี่ย ยอดเลยครับ นี่ ลุย ขึ้นไป ภูเขา รถลุยสายฝน มันจัดเลยว่ะ ขึ้นเขา 8% โอ้ย ลุย ลุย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  ลุยลุย เดินทาง ไปแล้วครับ เฮ้ยเจ้าแพ้ เจ้าแพ้ แพ้ ฮ่าฮ่า แพ้ ขึ้นเขาเตาฟืนน่ะอดแวะเลย ไม่มีเวลาแล้วครับ ไปโอ้โหตัวโมก จุดชมวิว ทิวทัศน์อันสวยงาม อีก1 กิโลเมตร โอ้ขึ้นเขาไม่หยุดเลย หนาวจัด ไอ้หมอกอ่ะ อ๋อ โอ้ลุยหมอกเลย อีก260 เมตรถึง
อีก200 เมตรจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จุดชมวิว ดอยภูคา โอ้โหหมอกมาแบบนี้เลยทุกคน ใช่ใช่โอ้ถ่ายจุดชมวิวโอ้โหมองไม่เห็นเลยเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ใช่ เราจอดก่อนแป๊บนึง ลงมากัน ถึงแล้วทุกคน ไม่เห็นวิวเลย อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคา1715โอ้โหไม่เห็นวิวเลยครับ ทุกคน บ่าย 3:30แล้ว เพิ่งอยู่จุดชมวิว1715โอ้โห หมอกเพียบ โอ้พักโอ้ ไกลเลยคืนนี้ ยาวนานแน่นอนทุกคน ไป ทำตามป้ายเตือนกันทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ลุย โอ้อากาศหนาวหมอกตลอดทางเลยสวยงาม โอ้ยขาสั่นขาสั่นเอ้ย ทุกคน ตรงนี้สวยมาก ดูดิ โอ้ สวยเวอร์ ถนนเส้น1256ลงมาจาก จุดชมวิว1715นะ นี่สวย ถึงแล้วทุกคน อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ผมคงไม่ได้เข้าไปนะมาแวะเอาตาปั๊ม อุทยาน พี่ครับตรงนี้แวะเอาตาปั๊มได้ไหมครับ
ค่ะได้
ครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว ครับ ขอบคุณครับ ไปทุกคน ไปกันต่อนะ เที่ยวที่ต่อไป 6 นาที 36 กิโลเมตร
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลข 1256
ไปที่
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
ถนนลอยฟ้าดอยภูคานะ
1256
มีแวะเอาตาประทับอุทยาน
เลี้ยวขวาเข้าสู่
แห่งชาติดอยภูคา
เลข 1256
ไปต่อ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
อุ้ย
1256
ว้าว ข้างทางคือสวย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงถนนลอยฟ้าแล้วทุกคน1 นาที500 เมตร ในที่สุดเราก็มาถึง โอ้มาแล้ว หมอกเต็มเลยโอ้ ถนนลอยฟ้ามีแต่หมอกเย้ เย้ สวยมากสองข้างทางตอนนี้ สวยหมด ถึงแล้ว โอ้ ขอที่จอดก่อน ดูทุกคน ถึงมาถึงแล้ว สวยมาก โอ้ หมอก
256
นี้คงจะขี่กลับนะครับขี่ไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะ ไป ไปแล้วทุกคน บายบายเมืองน่าน ขี่กลับแล้ว สวยนะนี่ โอ้โมงทุกคน หมอกจ๋า เย็นสบายดีจังเลย สองข้างทางมีแต่หมอก ไป ตรงไปอำเภอปัว ว้าว พี่น้อง ที่ลุยหมอกแล้วจ้า ว้าวหมอกหมอกหมอก ว้าว ฟินฟินฟินเวอร์ โอ้ โหลุยหมอกยาวๆครับ ไม่ต้องบิดเลยไหลเองเลยครับทุกคน โอ้ ยอดอ่ะ เย็นสบาย ตอนนี้แวะปั๊มอยู่ เมืองน่านนะครับ จะไป พักที่อุตรดิตถ์ ระยะทาง 232 กิโลเมตร ประมาณ 4 ชั่วโมง ตอนนี้เวลา 5:20 แล้ว ไม่รู้จะถึงกี่โมง พักรถพักกินแป๊บหนึ่ง ลุยไปด้วยกัน เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนถึงเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนยันตรกิจโกศล
เติมน้ำมัน 95ครับ เต็มถังครับ
90 บาทเจ้า
อีก1 ชั่วโมง 15 นาที 82 กิโลเมตร ถึงอุตรดิตถ์ ที่พักนะ ขี่อย่างโหด ตอนนี้ 2 ทุ่ม เห็นไหม เย้ ตอนนี้ถึงที่พัก ที่อุตรดิตถ์แล้วนะ เวลาตอนนี้ 3:40 นะครับ ขี่มาหลายชั่วโมง 4 ชั่วโมง จากน่าน กลับมา มาเจอฝนอีก ตรงแพร่นะ ตั้งแต่แพร่เลย ตากมาเต็มๆเลย โดนฝนเต็มๆ เหนื่อยมากทุกคน เมื่อยมาก แล้วก็ จะไปหาอะไรกิน เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวค่อยคิดดู พรุ่งนี้เจอกัน